อย่างแฮมทีเนี่ย
ย่ำหมูสเต็ก
อือหือแล้วอย่างแฮม
สเต็กที่กลมๆที่น้องให้แม่เก็บให้น้อง
อืมแล้วอย่างแฮม
แล้วก็ปลาทอด
แล้วก็อย่างแฮม
เยอะ
สปาเกตตีคาโบนาร่า
อ๋อแล้วก็สปาเกตตีคาโบนาร่า แล้วก็ หุงข้าว
อืม เนี่ย
แล้วก็ เนี่ย ต้มยำรวมมิตร
อือหือ
แล้วก็ย่างลาบไก่ลาบหมู
อืม อืม อ่ะเนี่ยเป็นหลายอย่างอีหล่ะสอนเนาะ สอนมันเอา งั้นอยู่คนเดียวมันจะได้เลี้ยงเจ้าของรอดไงอืม
แม่หมายจะสอนต้องดูเอา
อืม อืมแต่อย่างเดียวกันก็สอนมันก็เรียกสรุปอืม
นะ
อืม
ก็ก็เหมือนใจเหมือนกันนะ
อืม ก็เหมือนกันกันลูกเอาน้องหยาบตัวแม่ อืม
ต้องจับน้ำพริกเป็นด้วย
อืม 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 ล้ำ
น้องเนี่ยพาโล่ได้ตัว
อือฮึ
แต่ว่าเนี่ยบอกอร่อย เขาแล้วน้องเนี่ย จ้า
อือฮึเดือนนี้เดือนอย่างลูก
มกรา
มกรา มกรากุมภามีนาเดี๋ยวมีนาข่อยไปเที่ยวอเมริกาเดี๋ยวไปน้ำข่อยเด้อ วันที่แปด ตอนที่แปด
วันที่แปดขึ้นเครื่องไปถึงวันที่สิบ
อืม ขึ้นเครื่องวันที่แปดไปถึงอเมริกา
วันที่สิบ
ถึงถึงไหนก็อเมริกาแคลิฟอร์เนีย
อ้าวเนาะ
เอ่อ
น้องหมูหัวแม่ไปไหน
อ่าไปถึงอย่างก็อืม นิวยอร์กไหมจ๊ะนิวยอร์กไหมอืม วันที่สิบวันที่สิบหรือวันที่แปดแม่ก็จำไม่ได้วันที่สิบเนาะบอก
พ่อบอกว่าไปถึงวันที่สิบ
อือฮึ
แต่ขึ้นเครื่องประมาณวันที่แปดที่เก้าอ่ะ
พาไปชอบไปเที่ยวมาเด้ออืม พาไปเที่ยวค่ะเปิดหูเปิดตาเนาะอืม
แม่ซื้อกระเป๋ามาฝากน้องเด้อ
อืม อือฮึ
กระเป๋ายังเขาแล้วเนี่ย
อือฮึ
เอา เอาสวยๆ โอ้ยอยาก
ไปหาอาทิตย์พี่น้องไปหาอาทิตย์ขากลับก็ลงฮาวาย ลงฮาวายไปเที่ยวฮาวาย
ฮาวาย
อืม อย่างจริง
เอ๊ะ ตุ๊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 
อืม
น้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ย่างกันลูกอิ่มแล้วอิ่มแล้วบ่ย่าง
พอกินข้าวให้หมด เสียดายมัน
อืม
แต่คืนน้องน้องเล่นเกมซิมนะแม่ ตีสามไหม
อืม
น้องเล่นไปเล่นมาโอ้ตีสามแล้วกันน้องสั่งเล่าอีกกัน
อ๋อ แม่ไปรับแล้วแม่รับประมาณ
พอบอกว่าแล้วสิบเอ็ดโมง
อืม รับแล้ว
น้องเข้าไปเนาะแต่คือน้องกลับไปได้ออกกำลังกายเพราะน้องเจ็บตีนเนาะ
อืม
น้องน้องเข้าไป น้องกลับไปเปิดคอมเล่นเลย เล่นไปเล่นมาตีสามหู
เราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายกี่วันแล้วน่ะ
สองวัน
อืม มันอ้วนเลย
สองวันมันจะมันของบื้อต้องกลับออก
อืม เอาสอนมาคนลืม อืม
ซ่อนนี่แล้วแม่
อืม
ซ่อน
อืม คนอีสานนะเพิ่นเอิ้นซ่อน เออ
จ้อน
ซ่อน ฟอเหรอ
ซ่อน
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 อืม
เอาไปซ่อน
อืมเขาไปซ่อน คนเมียงบ้านเฮาเพิ่นฮ้องหยัง
จ้อน
จ้อนอืม
จอจาน
อืมจ้อน อืมแซ่บพี่น้องอะ กินซวงเลยพี่น้องอะ
กินซวงเหมือนกินเหล้าเลยซวง <laughs> แม่เมากะ
เมาพริก
เมามิลเชค
อืมอืม
มันตัดกระดูกอ่อนมัน
ก็เชี่ยวนะ เที่ยวฮักไปหัดรถขับรถถึงไหนลูก
ไปบนภูเขาแหมเหมาะ
ภูเขามา
มันจะชอบ เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาถนนก็เอี้ย
ก็มันจะได้เก่งจ้ะพ่อ
รถก็เข้าก็ไม่ได้
พ่อพ่ออุ้มแม่ฟังแต่ว่าวันน้องจมนี่ก็ว่าเรื่องไปขับรถขึ้นเขา
อืมน้องไม่ชอบ นะนี่นะถนนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วเลี้ยวแหม
เรียกเก่งๆอืม
น้องกับขับบนถนนใหญ่เก่งลูก
มันถนนใหญ่น่ะมัน มันตรงนะลูก
ก็มันตรงแต่มันก็มีรถแต่ว่าน้องมาชอบเลี้ยวไปเลี้ยวมามันเลี้ยวเยอะล้ำไป
มาที่คือเขาขับรถขึ้นเขาขึ้นดอยน่ะเขาเขาขับเก่ง
น้องมาจะขับขึ้นโลน้องอย่าไปขึ้นทำไม เขาไปเห็นมีอย่างเลย น้องก็ขับรถ ไปในเมืองพุ่นกะ
มันก็เวลาเขาไปกินข้าว เวลาเขาไปกินข้าวบนเขา ก็ต้องขับรถขึ้นเขากระดูก
แต่เฮาก็บ่ต้องไปกินข้าวบนเขากัน
ก็บนเขามีอากาศมีวิวงาม อืมไปกับในเมืองรถติด รถติดก็ตายในเมืองนั่น อืม
รถติดก็ ดีกว่าขึ้นเขาก็นะ
รถติดแล้วรถหนักนะ น่ากลัวเลยขึ้นเขาก็ไม่ว่านะ
น้องว่าขึ้นเขาน่ากลัวกว่า
อืม นะ
กว่ารถจะปุ่งลงเขากะ
อืมอุ้ยตอนที่แม่ไปเที่ยวไอ้ เอ่อ ประเทศกรีซนะลูก
กริก
อืมอ่า ขึ้นเขานะขึ้นเขาขึ้นไปขึ้นไปเป็นลงเลี้ยวเลี้ยวลงลงแม่นั่งหน้าเนาะแม่กับปอนั่งหน้ามันจะเปลี่ยนกันนะมือนี้มือนี้คนนี้นั่งนี่มือนี้คนนี้นั่งนี่เนาะ มันนั่นเป็นแม่นั่งหน้ากับปอโอ้ยเหลียวลงมาลูกหันลงมาน่ากลัวยังกับรถมันจะคว่ำลงเขานี่โหมันสูงนะลูกสูงขึ้นไปดอยปลายดอแด่เลยนะ
ไปดอแด
น้องหูจักปลายดอแด่ก็ ปลายดอแด่แม่กับแปลบ่ถูกปลายดอแด่แปลว่าอย่างแท้พี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนปลายดอแด่
ไปยอดสุด
เออยอดสุดนะจ๊ะนั่นแหละ มันนี่เลี้ยวลงมาแบบโอ้ยพี่น้องก็เป็นตายาน แต่ว่าวิวก็งาม วิวก็งาม
ปอชอบปอชอบไปบนเขา
มักวิวอืมอืม อืม
เพราะว่ามันวิวมันสวยแล้วอากาศมันก็ดีแต่ว่าปอบ่ใช่คนขับ
อืม อืม
น้องขับจะนี่นะ นี่ น้องก็ขับจ้า
มันขับจะหึ
น้อง บางครั้งก็สี่สิบห้าสิบหกสิบ
อ๋อ
เพราะว่าบนเขามาเขามาให้ขับเร็ว แต่ว่าน้องขับจ้ากว่า
บนเขานี่มันสี่สิบจ้ะหกสิบจ้ะ
หกสิบ
อืม
แต่ว่าเวลาเลี้ยวน้องก็ขับจ้าเพราะว่าเลี้ยวมันเลี้ยวใหญ่ใหญ่
อืม อืม
เหมือนตางไป เหมือนตางไปอย่างก็เจียงไฮ้เนี่ยเจียงใหม่เจียงไฮ้เนี่ย
อืม อืมมันเป็นเขาว่ายังไงเนี่ยอืม
เลี้ยวบนเขา เลี้ยวบนเขาจะมีเลี้ยวหลายใหญ่หลายหลายหลาย
อันก็ตอนนั้นที่เขาขับรถจากเชียงใหม่มาเชียงรายมาพะเยาเนี่ยมันเป็นเขาเป็นป่าเป็นโอ้น่ากลัวปะ
อืม แต่อันเนาะแต่ว่าอันนั้นยังว่าถนนใหญ่นะ
อืม อืม
อันนี้ถนนแคบ
อืม
รถกันหนึ่งน้องว่าอูน้องว่ารถเข้าไปได้จะได้
อืม
น้องใส่กินเมื่อนี่
เขาก็เก่งนะว่าเขาขับรถขึ้นเขาบ่
น้องกะเก่งกะอันน้องกะขับได้
อืมน้องก็เก่งกันไม่ใช่ว่าน้องบ่เก่งหรอก
น้องเก่งแต่ว่าน้องกลัว น้องแต่บักกลัวนะ ปอกะปอกกะกลัว อิ่มละพอละ
ตั้งแต่ว่าใส่กระดาษทิชชู่ จะใส่กระดาษทิชชู่เปียงมาย้ายเถอะ โอดไปได้ไปเนาะ เผ็ดเริ่มสึกขี้มูกแล้วไป
แม่มันเปิ้ลทองยาโอวัลตินแล้วเขาแจกตู้เย็นยังใหม่หรอ
เผ็ดอืม จะล้ำหน่อยบ่
น้องเอาน้ำมาได้ ไปกินน้ำจากห้องกันเลย
แซ่บพี่น้อง บ่เต็มจานนี่หมดเลย กินสร้างกับบ่เหลียกินเสียกับบ่อิ่มนะจ๊ะเนาะ แซ่บตำบักหุ่งตำบักแตงเนี่ยมากเลย กินเท่าไรกับบ่เหลียอืม
เอาไปไหนเนี่ย
หืม
ต่อเหรอ
ข้างบนกูลูก
พ่อใครจะไปรับไป หาวขึ้นตาม
อืม กะ
น้องกะหาว
ลูกกับควายนะ นอนกับเจ้านะแต่วันนอนเจ้าเจ้า ลูกกับควายขึ้นไปรับเห็นอยู่
โลกคนเฒ่า
อืมได้กับพ่อ มากินอิ่มเนี่ยก็จะไปรับแล้ว
พ่อแม่เฒ่าแล้ว เหมือนยาเลยแม่
อือหือ
ลูกไม้ตั้งแต่ตอนกันละ
อือหือ ย่าเท่าแล้วย่าแปดสิบปลายแล้ว
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดแล้วกะ
หมอฮู้
อืมประมาณนี้แหละอืมประมาณแปดสิบเจ็ดเนี่ยย่า
น้องโทรหานะนี่นี่กะ
กะ
ว่าน้องเปิดกล้องไง
อือหือ อืม แซ่บ